จะเป็นเวิร์กช็อปนะครับ หาปริมาตรนะครับของพื้นนะครับ ขนาด4คูณ4แล้วก็หนา 0.5 แล้วเราจะหาพื้นที่ผิวนะครับ พื้นที่ผิวด้วยขนาด4คูณ4ก็คือ 16 ตารางเมตรตัวนี้นะครับ ว่าเราจะหาได้ยังไงนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเขียนรูปเสร็จนะครับ ตัวของ sketup เนี่ยเราสามารถคำนวณปริมาตรได้เลยนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เราคลิกที่ตัวพื้นได้เลย แล้วก็คลิกที่ Entity Info นะครับ Volume นะครับ ตัวนี้ Volume ก็คือ 8 ลูกบาศก์เมตรใช่หรือเปล่านะครับ4คูณ4 16 ถูกไหมครับ คูณด้วย 0.5 ก็คือ 8 ลูกบาศก์เมตร ถูกนะครับทีนี้พื้นที่ผิวของเขานะครับก็คือ4คูณ4ก็คือ 16 ตารางเมตร โอเคไหมครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาดูว่านะครับ วิธีการเขียนด้วยนะครับ เขียนรูปแล้วก็หาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิวทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ rectangle นะครับ rectangle แล้วก็คลิกตัวนี้นะครับสมมติจุดตรงนี้นะฮะ คลิกไปที่จุดหนึ่งปั๊บนะครับทีนี้นะครับเราก็ไปที่ตัว command นะครับ command ว่าเราจะเขียนเท่าไหร่นะครับ ก็กดเขียนไปเลยนะครับ คีย์คำว่า 4 นะครับ 4 นะสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับพอเราคีย์นะครับ มันจะขึ้นคำว่า 4 นะครับ 4 คอมมา4โอเคไหมครับนะกดที่ตัวนะครับ4คอมมา4นะครับ แล้วก็ enter ปั๊บนะโอเคไหมครับทีนี้พอ4คอมมา4นะครับ พื้นเราหนาเท่าไหร่ครับ พื้นเราหนา 0.5 ก็ยกนะครับ push นะครับ push ไปนะครับ ยกตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องนะ เราคีย์ไปเลยนะครับว่า 0.5 โอเคไหมครับนะ 0.5 ดูตรงนี้นะครับ 0.5 เห็นไหม0.5 แล้วก็ enter ปั๊บโอเค ทีนี้เราได้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่ dimension นะครับ dimension อยู่ตรงนี้นะ dimension โอเคเปล่านะครับนะปั๊บdimension ปั๊บ4นะโอเคไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็โอเค ตัวนี้ก็4นะครับ ตัวนี้ก็4โอเคไหมครับ แล้วก็หนานะครับ หนาซูมนิดนึงนะครับ เลื่อนเมาส์นิดนึงหนา หนาตัวนี้นะครับ โอเค หนาตัวนี้ หนาเท่ากับ 0.5 นะ โอเคเปล่านะครับทีนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราต้อง make group นะครับ make group เพื่อว่ามันจะได้คำนวณนะครับคำนวณปริมาตรนะครับ วิธี make group นะครับ make group ก็คือเราคลิกครับก็เลือกนี้เลยครับปั๊บนะฮะคลิกขวา make group โอเคไหมครับมันก็จะได้กรุ๊ปแล้วก็คือเป็นชิ้นเดียวแล้วนะครับนะจากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็คลิกตัวนี้นะครับ entity info ปั๊บโอเคไหมครับ มันก็จะได้มาเป็น 8 ลูกบาศก์เมตรตรงนี้เคลียร์นะครับ ตรงนี้เคลียร์นะฮะ ทีนี้นะครับทีนี้ เราอยากจะรู้ว่าตัวนี้นะครับ พื้นที่4คูณ4ในขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปที่ตัว text ได้เลยนะครับ ตัว text ได้เลย โอเคนะครับ ตัว text ตัวนี้ก็จะชี้ไปที่ 16 นะครับ 16 ตารางเมตรนะครับ โอเคไหมครับ แล้วเราสามารถ แก้ไขตัว text นี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่เนี่ยควรจะทำอันนี้ได้ก่อนนะครับ